เป็นคำทำนายโดยรวม ไม่ใช่การทำนายส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่ง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีธาตุน้ำค่ะ มีนกรกฎพิจิกที่อยู่ในราศีลัคนาดาวศุกร์นะคะ ประจำช่วงวันที่ สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบ มิถุนายนนี้นะคะ การทำนายจะมีทั้งหมด สาม part ค่ะ คนโสด ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็คนมีคู่นะคะ Time stamp จะอยู่ใต้ description box แล้วก็คอมเมนต์ปักหมุดนะ มาค่ะ คนโสด เริ่มเลย โอ้ High Priestess มาเลยจ้า แล้วบางคนน่าจะมีคนในใจ มีคนในใจที่คุณแอบส่อง แอบรัก แอบชอบ แอบเก็บคนคนเอาไว้ในความรู้สึก ที่จะบอกใครไม่ได้ คุยกับใครไม่ได้ ปรึกษาใครไม่ได้นะคะ ชาวต่างชาติ คนที่อายุมากหรือน้อยกว่าคุณมากๆ ห้าถึงสิบ ปี บวกลบนะคะ และตัวคุณเองก็มีเกณฑ์ได้เจอคนใหม่ๆด้วยนะ ที่เป็นคนที่เป็นรุ่นใหญ่อะต่างชาติเนี่ยมาเลยนะคะ มาเลย หรือไม่ก็คนที่อายุเยอะมากๆนะคะ หรือถ้าคุณเป็นคนอายุเยอะแล้วอาจจะเจอคนที่อายุน้อยกว่าคุณมากๆก็ได้ เช่นกันนะคะ แต่ดูแล้วเนี่ย ถามว่าเปิดไหมเปิดนะ เปิดใจนะคะ คุยนะ แต่คุณไม่ค่อยสนใจเขาอะ คุณไม่ค่อยสนใจคนใหม่หลักๆ คุณรอใครบางคนที่อยู่ในใจมากกว่า ที่พูดกับใครไม่ได้บอกใครไม่ได้ ได้แต่เก็บความรู้สึกเอาไว้ในใจคนเนี้ย ได้แต่ซ่อนมันเอาไว้ข้างใน คุณรอคนนี้มากกว่านะคะ โอเค ทีนี้เอาใครเดียว เอาคนใหม่แล้วกัน สถานการณ์ความรักคนใหม่ เขาเป็นยังไง หุย เพิ่งตัดจบ เพิ่งจะตัดจบ เพิ่งจะตัดจบ เพิ่งจะตัดเจ็บ พอมาหาคุณ พอเข้ามาจีบคุณก็รู้สึกได้เลยว่าแป๊ก รู้สึกได้เลยแบบไม่ต้องพูดเยอะเจ็บคอ รู้สึกได้เลยว่าคุณไม่ได้ชอบเขา เขารู้สึกได้เลยว่าเขาอกหักอีกแล้วดังป๊อกนะคะ กะจะเจอคนถูกใจซะหน่อย เพิ่งเจ็บมาแท้ๆ move on เร็วเกินไป ยังไม่ทันได้ทำใจคือหนีเสือป่าจระเข้ แต่ว่าคุณก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรกับเขาหรอก คุณแค่รู้สึกว่าคุณก็ไม่ได้ คือเปิดนะ แต่ว่าไม่ได้สนใจอะไรขนาดนั้น ไม่ได้อินขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้ขอดูคนในใจแล้วกัน สถานการณ์ความรักคนในใจของคุณเป็นไง เปิดทับไปเลยนะ ไม่เป็นไรหรอก สถานการณ์ความรักคนในใจของคุณเหรอ ดูเหมือนเขาจะมีปัญหาในเรื่องของครอบครัวนะคะ หรือถ้าเขามีแฟนอยู่แล้ว หรือมีครอบครัวอยู่แล้ว ค่อนข้างมีปัญหาในเรื่องของการเงิน มีปัญหาในเรื่องของการเงิน มีปัญหาในเรื่องของการโป๊ะแตกด้วยนะคะ บางคน คนรักอาจจะเอ่องุบงิบเรื่องเงินของเขานะคะ หรือเงินกองกลางก็ได้นะคะ แล้วมีการโป๊ะแตกเกิดขึ้น หรือถ้ามันไม่ใช่เรื่องเงินคือเรื่องของการทำอะไรลับหลัง ก็คือบุคคลที่สามมีการโป๊ะ นะคะ ว่าตัวเขาหรือตัวคนของเขาก็ตามมีการโป๊ะเกิดขึ้น อืม สั้นๆง่ายๆเลย แต่หลักๆดูจะเด่นไปในเรื่องของการเงินมากกว่า การทำอะไรลับหลังในเรื่องของการเงินเงินเงินทองทองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรื่องของผลประโยชน์เรื่องของเงินเงินทองทองเนี่ย เหมือนจะไว้ใจกันไม่ค่อยได้อะ เออ เหมือนจะไว้ใจกันไม่ค่อยได้ เหมือนจะรู้สึกว่า เข้ามาหรือรักกันเนี่ย เพราะว่าผลประโยชน์หรือเปล่า หรือเพราะอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย มันเริ่มมีเอ๊ะ มันเริ่มมีโปะออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆนั่นเองนะคะ ต่อไปมาดูต่อ เราขอไม่เปิดคนใหม่นะ เพราะว่าคุณไม่ได้สนใจและเขาดูทรงอกหักไปแล้วเรียบร้อยนะคะ คนที่อยู่ในใจเขาละกัน ความคิดความรู้สึกที่เขามีต่อคุณในช่วง สิบเอ็ดถึงยี่สิบ เป็นยังไง อืม คนคนนี้ถ้าเป็นคนเก่าอะค่ะ ถ้าเขาเป็นคนเก่ามองว่าเขา move on แล้วนะ มองว่าเขา move on แล้วอย่างชัดเจนนะคะ อย่างค่อนข้างชัดเจน ต่างคนต่างเดินในเส้นทางของตัวเอง แต่ยังมีความรู้สึกในเชิงของ เอ่อ มิตรภาพอะ ในเชิง ในเชิงของความเป็นห่วงเป็นใยนะคะ ในเชิงของเพื่อนนะคะ อืม หรือถ้าคนคนนี้ไม่ใช่คนรักเก่า แต่เป็นคนที่กลุ่มเพื่อนของคุณ กลุ่มเพื่อน แล้วคุณชอบเขา friend zone แอบชอบเขา แต่ไม่กล้าบอกเขา แล้วบอกใครไม่ได้ ถามว่าคนคนนี้เขารู้สึกยังไงกับเรา ค่อนข้างชัดเจนว่าอาจจะรู้สึกกับเราในเชิงของความเป็นเพื่อน ไม่ได้ ไม่ได้เป็น feel แบบชู้สาว แบบแอบชอบหรือมีใจให้เราแบบนั้น จากหน้าไพ่อะค่ะ ตัวเขาค่อนข้างมองว่าเขาค่อนข้างชัดเจนนะ จากการ take action จากการแสดงออกของเขาว่า ว่านี่ นี่คือความเป็นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย เออ อาจจะไม่ได้สื่อสารอย่างชัดเจนว่าเฮ้ยเราเพื่อนกันหรือเฮ้ยฉันเป็นเพื่อนเธอหรืออะไรอย่างงี้นะ แต่ว่าเขามองว่าการวางตัวของเขาอะค่ะ ค่อนข้างชัดว่า เออ ฉันเป็นเพื่อนเธอ ฉันไม่ได้คิดอะไรเกินเลยอะไรอย่างงี้นะ เออ นะคะ ส่วนตัวคุณล่ะคะ คิดแล้วรู้สึกยังไงกับคนคนนี้ อุ๊ย อินนะ บางทีแอบ แอบเก็บมาแบบนอนไม่หลับ คิดถึงเขานะคะ เครียด คิดถึงเขา พะวงถึงเขา คิดถึงอะ คือเขาอยู่ในเกือบทุกความคิดของคุณเลยอะ คุณรู้สึกว่าคุณมีแต่ความปรารถนาดีให้กับคนคนนี้ คุณอยากจะทำอะไรเพื่อคนคนนี้ค่ะ นะคะ อยากจะทำอะไรบางอย่างให้เขา อยากจะแสดงออก แต่มันก็ทำไม่ได้ มันก็ทำไม่ได้ อืม เลยทำได้แค่เก็บ แล้วก็ได้แต่ให้กำลังใจนะคะ ได้แต่ support เขา แต่คุณอะ อยากจะแบบทำอะไรสักอย่างเพื่อเขามากๆเลยอะ อืม นะคะ ไปต่อ บทสรุปค่ะ อืม โอเค คนที่เข้ามาจีบก็ไม่น่าจะได้ไปต่อนะ อาจจะได้คุยกันนิดๆหน่อยๆ แล้วก็ห่างหายกันไปนะคะ ส่วนคนที่อยู่ในใจก็มองว่าทำเราอาจจะทำได้แค่แอบซ่อนนะคะ แอบซ่อนเก็บซ่อนความรู้สึกเอาไว้ข้างในนั้น แต่ในขณะเดียวกันจะต้องมีการทำใจเบาๆอ่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าคนโสดในช่วงนี้นะคะ ความรักไม่เด่นนะคะ โฟกัสไปในเรื่องของการการเงิน การเงินการงานน่าจะโอเคมากกว่านะส่วนถ้าคุณจะรู้สึกดีๆกับเขานะคะ อยากจะทำอะไรบางอย่างดีๆให้เขาให้กำลังใจเขาคุณก็สามารถทำได้ค่ะ มันไม่ได้ผิดอะไร แต่แค่ในเรื่องของความชู้สาวในเรื่องของการจะลงใจหรือจะรักเขาเนี่ย เราอาจจะต้องถอยใจออกมานะ เพราะว่าคนที่เจ็บอะก็คือตัวเราเอง อ่า เราจะหวังดีกับเขาได้ไม่ผิด แต่เราก็ต้อง save ใจเรา save ความรู้สึกของเราด้วยเช่นเดียวกันเนาะ โอเคค่ะ part คนโสดก็ประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปค่ะ part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนคุยนะคะ สถานการณ์ความรักฝั่งคุณค่ะ มามาหายหายเวอร์ มามาหายหายคุยบ้างหายบ้าง คุยบ้างหายบ้าง มีการออกเดทกันนะคะ มีการออกเดท มีการเจอกัน มีการคุยกันนะคะ ขึ้นขึ้นลงลงอะค่ะ ความสัมพันธ์นะคะ ขึ้นขึ้นลงลง แต่ขอดู Tower ขยายเพิ่มนิดนึง คืออะไร อ่ะ ดูแหละ หลังจากมีการเดทกัน คุณจะต้องระวังตัวเองในการเดทนิดนึงนะคะ อย่าให้ถลำมากไปกว่าสถานะ เราอย่าทำตัวเป็นแฟนเขาในสถานะของคนคุย เพราะถ้าเราทำตัวเป็นแฟนเขาในสถานะนี้ เขาก็จะไม่ต้องพยายามทำอะไร เพื่อจะเลื่อนขั้นความสัมพันธ์ให้เป็นแฟนนึกออกปะเพราะเขาได้ทุกอย่างแล้ว อืม ซึ่งการโป๊ะในที่นี้นั่นก็คือคุณอาจจะรับรู้ได้ว่าเขาอาจจะมีแฟนมีคนของเขาอยู่แล้วนะคะ มีแฟนมีคนมีคนสำคัญอีกคนนึงอยู่แล้วอ่ะ คือปึ้ง คือปึ้ง สัญญาณมันจะเข้ามาเลยนะคะ ปึ้งเลย อ่ะ ขอขยายฝั่งเขาหน่อยเพื่อที่จะดู energy เพิ่มเติมนะคะ สถานการณ์ความรักฝั่งเขาเป็นยังไง โอ้ย คนคนนี้ไปเรื่อยอะ ไปเรื่อยจริงๆ ชอบเบลซ่า เขาเรียกอะไรอะ แบบว่า เช็คเรตติ้ง อืม เขาเป็นคนชอบเช็คเรตติ้ง ชอบอยากจะรู้ว่าฉันยังมีเสน่ห์อยู่ไหม อยากจะรู้ว่าจะมีคนมาสนใจมาชอบฉันไหม ออก feel narcissist นิดหนึ่งอะค่ะ แล้วก็หลงตัวเองมากๆนะคะ เขา happy นะ ในการที่มีการเดินทางมาใช้เวลากับคุณเนี่ย ในขณะเดียวกันเขาก็กลัว กลัว กลัวกับการโป๊ะตรงนี้มากเลย ทำตัวไม่ถูกเลยค่ะ เขาเลยต้องเหมือนไม่ใช่การเลือกอะ เออ มันไม่ใช่การเลือกแต่มันเป็นการแบบ มันคือการจะต้องเหมือน หาคำแก้ตัวหาคำอ้างก็อยากจะมีคุณนะ แต่ก็เสียความสัมพันธ์ตรงนั้นไปไม่ได้นะคะ มันยากมาก มันยากมากกว่า ก็คือฝั่งตัวคุณนะคะ ถ้าคุณไม่ได้ลงใจมากกับคนนี้ ก็ถือว่าถอดใจ ไม่ได้ยากมากเกินไปเช่นกัน แต่ถ้าคุณลงใจไปแล้วก็ ก็ต้องพยายามถอดใจออกมานะคะ เพราะคนคนนี้นี่ไม่เบา สถานการณ์ฝั่งเขาคือไม่เบาเลยนะคะ อืม ตัวพ่ออยู่เหมือนกันนะ ตัวแม่ตัวมัมตัวมันดา ขอดูความคิดความรู้สึกหน่อย เขาชอบเราจริงๆไหม เขาจริงใจกับเราบ้างไหม ยังไง สิบถ้วย หนึ่งถ้วย เอาเขาชอบเราจริงนะ เอาว่าไป เขาชอบเราจริงๆ ในช่วงเวลาที่ไม่เชิงว่าแบบ คือบางทีอ่ะ มันมีความเรียบ มันมีความน่าเบื่อจากฝั่งนู้นมา แล้วเขารู้สึกว่าตัวคุณอ่ะเติมเต็มเขาได้ดี คุณ fulfill เขา คุณเติมเต็มเขา คุณอยู่กับคุณแล้วเขารู้สึกว่าเขาสบายใจ อยู่กับเขา เอ่อ อยู่กับคุณแล้วเขารู้สึกว่าเขามีความสุข แต่ในขณะเดียวกันมัน มันเป็นสิ่งที่มันไม่ถูกต้องอะนะคะ มันไม่ถูกต้อง ไม่ถูกต้องต่อตัวคุณด้วย และไม่ถูกต้องจากฝั่งนู้นด้วย เขา happy ตรงนี้ เดี๋ยวพอเขาเจออะไรใหม่ๆที่ happy และสบายใจเขาก็จะเอนเอียงไปอย่างเงี้ยค่ะ เรื่อยๆ อืม คุณคิดแล้วรู้สึกยังไงกับเขาบ้างคะ ผิดหวังมากที่ได้รับรู้ ผิดหวังมาก รับไม่ได้นะ รับไม่ได้ คุณอาจจะเป็นคนเดินออกมาเอง คุณอาจจะเป็นคนที่ไม่ต้องพูดเยอะละ เธอไม่ต้องพูดอะไร เยอะแยะมากมาย เธอไม่ต้องตัดสินใจ ฉันตัดสินใจเอง ฉันเลือกที่จะเดินออกมาเอง ที่ผ่านมารักไหมรักนะ แต่ผิดหวังแบบเนี้ย ก็รับไม่ได้เหมือนกัน คุณก็มีความชัดเจน มีจุดยืนในจุดของคุณเอง แอบมีหวั่นกับท่าทีของเขา กับคำพูดของเขาบ้าง แต่รู้สึกว่าพอเขามาง้ออะ คุณมีสติแล้วนะตอนนั้น ในจุดที่เขามาง้อ คุณมีสติดีแล้ว แล้วคุณรู้สึกว่า ฉันไม่ควรที่จะมายืนตรงนี้ ฉันไม่ควรที่จะมาอยู่จุดนี้ อืม นะ ขอดูไพ่ข้อความเขาหน่อย โอ้ ความรักคือคำตอบ นั่นมันเป็นแค่ปัญหาเล็กๆ เพราะคุณทำให้ใจฉันฟู ทำให้ใจฉันรู้ว่า โอ้ คุณเติมเต็มฉันมาก หวานปะ ฉันไม่อยากจะเสียเธอไป นั่น ก็ต้องเลือกอ่ะ เขาก็ต้องเลือกอะค่ะ ว่าเขาจะยังไง ถ้าเขาจะไม่สามารถที่จะให้ความชัดเจน ให้ความแบบเต็มที่กับเราได้อะ มันก็ไม่มี ไม่มี ไม่มีความหมายอะไรที่เราจะต้องอยู่ตรงนี้เพื่อ เพื่อ เพื่ออะไรแบบนี้ถูกปะ บทสรุปนะคะ ใช่ค่ะ ตอนนี้จริงๆนะสิ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังปกป้องคุณอยู่อย่างชัดเจนมากๆ แล้วการตัดสินใจของคุณมันคือการตัดสินใจอย่างราชา การตัดสินใจที่เด็ดขาดและแน่วแน่และเด็ดเดี่ยวมาก ถ้าคุณตัดสินใจได้ในช่วงนี้นั่นคือคุณหลุดเลย นั่นคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องคุ้มครองคุณและกำลังจะให้คุณได้เจอสิ่งที่ดีกว่า นะคะ ขอเพียงใจอย่าหวั่นไหวไปตามธาตุของคุณคือธาตุน้ำมันจะอ่อนไหวง่ายก็จริงแต่ถ้าบทคุณจะเด็ดขาดคุณเด็ดขาดเลยนะคะเนี่ยรักใหม่กำลังจะเข้ามาคุณไม่ต้องกลัวเลยคุณไม่ต้องกลัวเลยว่าคุณจะทำใจไม่ได้นะคะ คุณไม่ต้องกลัวเลยว่าคุณจะ move on ไม่ได้ การเยียวยาเอ่อการเยียวยาของคุณเนี่ย จะมีคนอยู่รอบข้างคุณนะเพื่อนของคุณเพื่อนรักของคุณต่างๆ ก็จะนำพาให้คุณได้เจอความรักใหม่ๆ ความรักอยู่รอบตัวค่ะ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลเลยนะคะ โอเค part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ประมาณนี้นะคะ ไงก็ขอบคุณที่รับชมขอบคุณทุกๆการกดไลค์กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สุดท้ายค่ะ part ของคนมีคู่นะคะไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็ คนรักค่ะสถานการณ์ฝั่งคุณนะคะ ตรงนี้ อืม เซนส์ได้อะไรบางอย่าง ในความสัมพันธ์ โอเค รู้แล้ว ก็กะว่ามันจะไม่ใช่เรื่องนี้ไง เพราะว่ารู้สึกว่ามันให้มันเป็นเรื่องอื่นบ้าง อะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม เรื่องความลงความลับอะไรเงี้ย ให้มันเป็นเรื่องอื่นบ้าง แต่ก็วนเข้าเรื่องเดิมก็คือเรื่องของบุคคลที่สาม คุณอาจจะรู้สึกว่าเขามีการเปลี่ยนไป เขาดูห่างไป เขาดูสนใจเราน้อยลง เขาดูใส่ใจเราน้อยลง เขาดูคุยกับเราน้อยลง อะไรอย่างเงี้ย แล้วคุณรู้สึกว่ามันเซนส์ได้อะ ช่วงนี้คุณก็เซนส์แรงซะด้วยสิ อ่ะ เซนส์ ศรีภรรยาเซนส์ของความเป็นผู้หญิงเนี่ย มันแรง แรงมากนะคะ แล้วคุณจะได้ จะได้รู้สึกได้อะ เออ ว่าสิ่งเนี้ย มันต้องมีอะไรผิดปกติอะไรเงี้ย คืออาจจะไม่ใช่ดวงของคุณก็ได้ คุณไม่ต้องเอาไปแบบ เอาไปคิดเยอะนะคะ มันอาจจะไม่ใช่ดวงคุณก็ได้ เพราะมันเป็นดวงโดยรวมนะคะ ไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ อะไรที่ดีก็รับไป อะไรที่เรารู้สึกว่าฟังแล้วมัน คำทำนายอาจจะไม่ถูกใจก็กดปิดไปได้นะคะ อืม เพราะ เพราะทางนี้เราอ่านตามหน้าไพ่ energy ที่มันขึ้นมานะ โอเค แล้วจากเซนส์ที่มันขึ้นมาจากฝั่งของคุณเนี่ย จากสิ่งที่คุณรู้สึกว่ามันมีบางอย่าง something wrong อะไรแปลกๆ แต่คุณรู้สึกว่าคุณอยากจะแก้ไขมัน คุณอยากจะคุย คุณอยากจะเคลียร์ใจกับเขานะคะ แต่ถามว่าสิ่งที่เคลียร์ใจมันเป็นยังไง คุณก็ยังไม่ได้คำตอบที่ ที่ชัดเจนนะคะ และคุณก็รู้สึกว่าคุณไม่โอเคกับสถานการณ์แบบนี้เลยมันอึดอัด คุณไม่ชอบ อืม ดูซิว่ามันเป็นยังไง สถานการณ์ฝั่งเขามันเป็นยังไง ทำไมคุณอึดอัด อืม โอเค อืม คุณรู้สึกว่า อ่า ไม่ใช่รู้สึกสิ สถานการณ์ฝั่งเขานะคะ มันมีความอึดอัดอะ ใน ในมวล มวล energy มวลสถานการณ์ มวลความรู้สึกของเขา เวลากลับบ้านมาเจอคุณหรือใช้เวลากับคุณ เขารู้สึกว่ามันมีความหนักใจ มันมีความอึดอัดจากที่ทำงานเอ่ยนะคะ จากเรื่องงานเอ่ย แล้วก็วนมาในเรื่องของความสัมพันธ์ เขารู้สึกว่าเขาอยากจะมีสเปซ เขาอยากจะมีพื้นที่ส่วนตัว นะคะ พื้นที่ส่วนตัว อยากจะออกไปใช้ชีวิต อยากไปเจอผู้คน อยากไปนู่นไปนั่นไปนี่ไปเที่ยวอะไรของเขานะคะ ให้มันแบบผ่อนคลาย แต่กลับกลายเป็นว่าก็ไม่ได้ช่วยอะไรหรอก แล้วสิ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่พอใจในตรงนั้นคือเขาไม่ได้ มีพฤติกรรมอะไรที่รู้สึกผิด หรือไม่ได้มีพฤติกรรมอะไรในการตอบคำถามที่เราต้องการน่ะ อืม และไอ้คำถามของเรามัน มันจะทำให้เขารู้สึกว่าเขาอึดอัด แล้วก็หนักใจตรงนั้นมากๆนะคะ แล้วตัวเขายังทำตัวเหมือนแบบค่อนข้างเอาแต่ใจนะคะ คือฉันอยากจะทำอะไรมันก็เรื่องของฉันอะไรเงี้ย คุณก็เลยอาจจะรู้สึกว่า อืม ทำไมเขาเป็นอย่างนี้ ฉันไม่โอเคกับ กับนิสัยตรงนี้ของเธอเลยอะไรเงี้ย เออ นะคะ ขอดูความคิดความรู้สึกเขาหน่อยค่ะ ว่ามัน มันเกิดอะไรขึ้นนะคะ ทำไมเขาถึงอึดอัดขนาดนั้น มันเกิดอะไร เขาคิดเรารู้สึกยังไงกับเรา อืม เขารู้สึกว่า คือจริงๆแล้วอะ ถามว่าคุณบกพร่องไหม ไม่ได้บกพร่องขนาดนั้นนะ เขามองว่าคุณก็เป็นคนดี ก็ดูแลเขาในหลายๆเรื่องนะคะ ในหลายๆเรื่อง โดยเฉพาะเรื่องที่บ้านหรืออะไรต่างๆ คุณดูแลได้ดี นะคะ หรือแม้แต่ความเอาใจใส่ของคุณ เขาก็มองว่ามันก็เป็นสิ่งที่ดีนะ แต่บางอย่างเขารู้สึกว่ามัน อืม มันเรียบนิ่งอะ สิ่งที่เขาต้องการอะ มันเป็นอีกอย่างหนึ่ง คือความเร้าใจ คือความมีสีสันอะไรบางอย่างก็ตามนะคะ เขามองว่าคุณน่ะเป็นความ มีความน่ารัก มีความเป็นผู้ใหญ่ มีความน่ารัก มีความแบบฟีลแม่ค่ะ แต่เขาอยากได้คนที่มีความ อ่ะ มีความเซ็กซี่บ้าง เพิ่มเข้ามาบ้าง มีความแบบว่า มีความเร้าใจ มีความตื่นเต้นบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่สิ่งที่เขาได้รับ เขาอาจจะมองว่าคุณแบบมีความเรียบไปนิดนึง มีความนิ่งไปนิดนึง อ่ะ ถ้าเป็นอย่างนั้นเราอาจจะเพิ่มความแซ่บให้ตัวเราเองไหมล่ะ เพิ่มสีสันเปลี่ยนรสชาติอะไรอย่างเงี้ย เออ เอาเอาใจกันไปนะคะ ฝั่งคุณคิดว่ารู้สึกยังไงกับเขา คุณรักเขามากอะ คุณรักเขามาก คุณรอเขานะคะ คุณรอเขา คุณรอคอยเขา และถ้าเป็นความรักทางไกลเนี่ย คุณก็รอคอยเขาด้วยความซื่อสัตย์มาโดยตลอด ความซื่อสัตย์และความมั่นคงมาโดยตลอด คุณน่ะ ค่อนข้างเครียดนะกับเรื่องเนี้ย คือเขามีอิทธิพลต่อใจคุณมากอะ เขา คุณกลัวว่าเขาจะไปจากคุณ คุณไม่อยากเสียเขาไป จะว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่ยังไงอะ ก็อยากจะคุยกันก่อน คุณอยากรู้สึกว่าเขายังรักเราอยู่ใช่ไหม คุณอยากได้ความชัดเจน คุณอยากได้คำยืนยันว่าเขายังรักเราอยู่ เหมือนอย่างที่เรารักเขาอยู่ อืม นะคะ โอเค บทสรุปค่ะ ดาบหนึ่งไม้ เจ็ดถ้วย บางอย่างอ่ะเป็นเซนส์ก็จริง แต่บางอย่างเราต้องแยกให้ออกระหว่างเซนส์กับมโนมีเส้นบางๆกั้นอยู่ บางคนเซนส์เข้ามาปุ๊บ เราเอาเซนส์เนี่ยไปคิดต่อ ไปโยงต่อนู่นนั่นนี่จนมันมันมันเกินงามเกินเรื่องเกินไปนะคะ เราต้องควบคุม energy ของเรา balance energy ตัวเองให้ดี ถ้าเราอยากที่จะเอา เขาให้อยู่อ่ะ เราต้องวางตัวยังไง เราต้องไม่ดุเหมือนแม่เขา เอ้ยเหมือนเหมือนเหมือนเป็นแม่ ไม่ใช่ว่าแม่เขาดุหรืออะไรนะ หมายถึงแบบเราต้องไม่วางตัวเป็นแม่เป็นพ่อ ที่แบบดุขีดเส้นนู่นนั่นนี่ หรือควบคุมมากจนเกินไปนะคะ เราต้องเรียนรู้ที่จะทำยังไงให้เขาเกรงใจเราโดยที่เราไม่ต้อง วางตัวให้มันดูแบบ ดูเหมือนโรงเรียนประจำอะค่ะ ดูเหมือนครูฝ่ายปกครองเกินไปอะไรอย่างเงี้ยนะ อันนี้คือไพ่เตือนขึ้นมานะคะ แล้วคุณจะเอาอยู่ในทุกสถานการณ์ ความเชื่อใจเป็นสิ่งสำคัญ มากๆ อืม แล้ว ถ้า เรายังไม่ได้มีหลักฐานหรือเซนส์ตรงนั้นน่ะ เราก็ต้องไปคิดต่อด้วย อย่างที่บอกเซนส์บวกกับ มีภาพมโนหรือความคิดที่มันเยอะเกินไป เราก็ต้องมาคัดกรองนะคะ คัดกรองด้วย เพราะว่ามันก็ส่งผลต่อความเชื่อใจที่คุณมีต่อเขา นึกออกไหม อืม แล้วไพ่บอกว่าให้รักและเคารพตัวเอง การรักตัวเอง การโฟกัสตัวเองเนี่ย มันจะทำให้คุณเนี่ยดู ดูมีพลังงานที่น่าดึงดูดจากภายในเข้ามา แล้วเขาจะสนใจเรา เขาจะมาโฟกัสเรา เขาจะมาสนใจเราเองโดยอัตโนมัติ แต่อย่างที่บอก อะไรที่เขาต้องการ บางทีเขาพูดหรือเขาไม่ได้พูด แต่เราต้องรู้ว่า เขาน่าจะชอบอะไรอ่ะ ก็ลอง ก็ลองแบบ เอ่อ ตอบสนองในสิ่งที่เขาน่าจะชอบดูอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ปรับเปลี่ยนนิดๆหน่อยๆก็น่าจะโอเคขึ้นเนาะ โอเคค่ะ คลิปของธาตุน้ำก็ประมาณนี้นะคะ ไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณในทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ